รู้หรือเปล่าคะว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ชีวิตของคนเรานั้นหยุดอยู่กับที่นั่นมันคืออะไรนะคะ วันนี้นะคะ krusunny TV นำสิ่งนี้มาฝากกันค่ะ ซึ่งเราหลายคนอาจไม่รู้ตัวนะคะว่า เอ๊ะทำไมชีวิตของฉันมันถึงหยุดอยู่กับที่ นั่นเป็นเพราะว่าคุณมีข้ออ้างนั่นเองนะคะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ คนที่มีชีวิตแบบเดิมๆทำอะไรแบบเดิมๆนะคะ เพราะว่าเรามักจะมีเหตุผลต่างๆ นานามาเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราหยุดอยู่กับที่ค่ะ ดังนั้นหากรู้แบบนี้แล้วนะคะ รีบทำสิ่งใหม่ๆ เมื่อโลกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ คุณต้องทำสิ่งใหม่และพาตัวเองก้าวไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการค่ะ หากวันนี้เรายังหาข้ออ้างต่างๆ นานา หาข้ออ้างมากมายในการที่จะพาชีวิตของเราไปสู่เป้าหมายความฝันนั้น เราไม่มีทางสำเร็จนะคะ เลิกเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะคะ และลงมือทำตามใจคุณปรารถนาค่ะ เริ่มวันละเล็กละน้อยนะคะ เพราะว่าหากเราไม่เริ่มก้าวเลย เราก็ไม่มีทางพาตัวเองไปสู่จุดใหม่ที่เราต้องการชีวิตเราก็จะอยู่จุดเดิมดังนั้นแล้วเคลื่อนตัวคุณณบัดนี้นะคะ แล้วมาเจอกับ krusunny TV ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ